ใหญ่แล้ววะลูก
อุ้ยเป็นยาวจ้ะโม่ตัวนี้วะ
แตงโมอีหยังเนี่ย
จักโม่ยังเป็นยาวเลยจ้ะ
จินตลาบ่หรือว่าแม่น
โม่ยังกับโม่
มึงดูพี่น้องหน่วยยาวๆแหลมๆ
โอ้
คืบหนึ่งท่านใดใหญ่เนาะบ่ท่านใดแก่
ยังมันใหญ่
ท่านใดแก่เนาะ
ว่ามันยังอ่อน
คือคือมีหลายสายพันธุ์แหละ
ๆนี่ไก่แล้วนี่
ฮะ
ไก่แล้ว
อันนี้ลูกกลมๆมะม่วงอย่างวะนี่
เอ้า
มะม่วงละ
บอกว่ายังก็ลูกกลมๆของตัว
อืม
<laughs>
จะกูเอาไป
โอแมน
ไก่แล้วนี่ลายก็เริ่ม
มันมีหลายสายพันธุ์แห้ง
ลายเริ่มอยากแตกเลย
คือจังกระป๋องเดียว อันนี้ก็ลูกกลม
เอ้าคือว่ามึงมันก็ลูกกลมของตัวผมไปซื้อในตลาดก็ลูกกลม
บัด กลมอยู่บัดบัดหน่วยนี่ผัดหญ้าเอานี่หน่วยนี่ผัดหญ้าเอา
เอ้าไปไปแจ็คเลยนานาเอเลียน
ลูกนี่ผัดหญ้าเอาเปิดเบิ่งดูแลนะน้องลินเออนั่นแหละลูก น่าเอเลียน <laughs> ลูกน่ะผัดหญ้าเอา
นามันอะไรเนี่ย
เอ๊ะ บัดมาเบิ่งลูกนี่เพราะว่าลูกกลมๆนี่นี่มาเบิ่งอีกนี่นี่มาเบิ่งอีกเพนลูกลายขาวว้ายพันธุ์ผสม
ลายแตกเลย อ๋อ
นั่น
นาลูกเอเลียน
น้ำพอเจ้าหางกันอีกเป็นอีกลายหนึ่ง
ลูกสวยๆ
ลูกสวยๆนี่พี่น้อง
อันนี้ดำเลยตัวนี้นี่ตัวนี้ดำเลย
เอ้ย ลายน่ะผดำบ่เลยบ่
ดำเลยมาบางที
ว้ายฉันมันมีลายสายพันธุ์แหละ
มันนี่ออกดำๆเลย
อันนี้เออเบิ่งยังล่ะลูกล่ะฮะ
นาคต
มาคน
อันนี้ก็เริ่มลายแตกแล้ว
ป้อนลูกนี่
ใหญ่แห้งเลย
อีหยังจะมาสร้างว่า
สองมือยังบ่ผม
ลูกใหญ่ลูกน้อยโอ้ยอย่าติงเลยเด้อลูกอืม
มึงดู
เริ่มแตกไป
อืมอืมเจ้าน้อยก็ได้กินดอกคันแนวนี้
นี่ก็ยาวเพลดอยู่นี่นี่ก็จะโอ้ยยังอีก
พันน้ำอีหยังอีก <laughs> ลูกยาวๆบ่
นี่ยาวตัวนี้ก็
ใช่
นี่
ยี่ตกที่
เออ
เจ้าพี่ยังว่าหน่อย
กระป๋องมันผสมเนาะพันธุ์ผสมป๋องเดียวเลยพี่น้อง
เออ เออมันนี่ก็
<laughs>
คนแหลม
กดแล้วแล้วมาสั้นเออนั่นเด้นั่นเด้เด้พี่น้องน่าเป็นนั่นน่ะ
ๆคนแหลมๆมาอันนี้อีกแบบนึง
พันนี้พัน
นี่นี่นี่
ใช่
อ้าวสีขาว
โอ้สีขาว
เอออ้วนสด
ป้าน้องลิ้นก็สิได้กินหลายสายพันธุ์แถวบัดนี้ป้องเดียวคุ้มเลย <laughs>
เพิ่งหน่อยนี่กันนี่ก็เอายาวๆกันตัวนี้
ใช่ใช่ โอ
ต้องใช้พันเดี้ยวกับมอนน่ะ
เออเออ
มันยาว
แม่นแม่นแม่น นี่ลูกละฮะ สีขาวๆฮะ
นี่ก็ออกดำๆนี่ตัวนี้ก็ นี่ ออกดำเหมือนกัน แต่บ่มีลายเลยมันออกดำๆแต่บ่มี
อ่าบัดหม้อนี่ผัดดำเลย อืมดำ
ดำๆแทบจะบ่มีลาย
ขุ่นๆเนาะ
หมดฟองเดียว
โง่ปองเดียวลายแบบเอาสิเฮ็ดอีหยังนะ สิฮดจวน โอ้ยลูกสาว พี่น้องเอ้ย
ยอดไทย
ความสุขเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านเฮา
ใหญ่อันนี้
โอ้ยอยู่ปลายเลย
อันนี้แห้งคนนะ
เบิ่งหญ้างามคักงามกว่าอันเกลือมักแตงโมอีก <laughs> อันนี้
อันนี้อยู่ปลายเลยนับมาพูดจุดขอที่ขอที่สามสิบ
ข้อที่สามสิบ
เบิ้งสินับไปเบิ้ง
อาการมัน
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้า สิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้า
ขอลอยให้ที่ยังวะ
เครือยาวอีดีเนาะ
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบอีหลี
ว่าเครือ
สาม
อันนั้น มีจักหน่วยแล้วในเครือนี่หน่วยเดียวนี่ มีบ่
โอ้
นี่เด้ต้นใหญ่นี่ก็แม่นเด้
หอนหัว
เครือมันว่า
เออคือเดียวกันเลย
มันบ่ใหญ่ดอกสัตว์ตัวนี้
แต่จังว่าเลยปัตตานีที่ชุกนี่จะได้ป้าหน้าหมอนั่นสิบ่ใหญ่
นี่มาเบิ่งตัวพี่ แม่มาเบิ่งตัวพี่
เบิ่งสิ ใส่อีกลุงละ
แห้งดำ ดำจะเกือบบ่เห็นหลายคือมอน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ยาวๆกัน
ใช่
ยาวๆสวยๆ
นี่ดำเลยเนาะ พันโอ้มีลายสายพันธุ์ดีๆน้องลินนี่
เดี๋ยวนี่ดำลายอยู่นี่นี่ก็ดำ ดำแทบจะบ่เห็นลายเลย
อันนี้เขาเอิ่นมงโม่ยังวะ
โมดำ
โมเมนบ่มงโม่เวียดนะ
จักแหละจักว่าแหล้ว
ที่ว่าเขาว่ามันบ่แสบอ่ะ
นี่แหละบอกโมดำๆที่ว่าเขาซื้อที่ว่าสวนเถาะนั่น
อืม
โม่นี่หัน
นี่พี่น้องไปอีกอันหนึ่งก็
เน่า
<laughs> ลายขาวว่ะนี่ ลายสวยลายขาวมีเบิดเว้ยกระป๋องเดียว
นี่ก็มาเบิ่งอันนี้ เพิ่งบ่จักตัวนี้
ใช่
นี่นี่ น่าจะเป็นม้วนน้ำผึ้งตัวนี้
เออ บ่มีละ
ลายลายลายแบบนี้น่าจะเป็นม้วนน้ำผึ้ง
อย่าติ้งที่ลูกละ
นี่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 น่าสิแม่นนี่นี่นี่ นี่ตัวมันใหญ่แน่แล้วนี่
เอาคือเป็นแนวนั้น
นี่นี่แหละนี่ตัวเดียวกันแหละ
เปลี่ยนสีบ่
นี่ เออมันใหญ่มันเป็นสีอันนี้ต้องใช้เป็นน้ำผึ้งมอนนี่
อืม
น้ำผึ้งแท้เลยนี่
อืม
ต้องใช้ม้วนน้ำผึ้งมอน
มอนี่
อืม
นี่นี่นี่ก็แม่น
อ้าวน้องลิ้นได้กินลายสายพันธุ์แล้วล่ะ
น้ำผึ้งก็มี
อ่าความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้องเลย